ตัวใหญ่มากเลย ดูนะ อืม ไม่กลัวลูกไม่กลัวนะครับ ยายใบตองเอ้ย นอนสบายใจเลยนะลูก ใบตองกับข้าวตัง ใบตอง ใบตองเอ้ย <laughs> อากาศดีช่วงนี้อากาศเหมือนจะหนาวนะคะ นอนสบายใจเลย ใบตองสวยมากตอนนี้นางดูหุ่นนางสิ โอ้ยถ้าไปไปกวดไปประกวดมิสยูนิเวิร์สนี่ <laughs> ผ่านดูหุ่นสิเนี่ย <laughs> เอ้ยสวยงามมากเลยลูก <laughs> ใบตองใบตาลนะคะ พี่น้องกันลูกของแม่แตงกวานะคะ มาคลอดที่นี่น้องไม่ใช่แมวจรนะ น้องเป็นแมวเกิดที่นี่นะคะ แต่น้องติดท้องแมวจรมา แต่น้องมาเกิดที่นี่นะคะแม่แกงก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นแมวจรนะคะ นี่พวกนี้เป็นอดีตทั้งนั้นแหละ นี่นี่พวกนี้เป็นอดีตนะคะ แต่นี่ก็ไม่ใช่นะตระกูลผักก็ไม่ใช่แมวจรนะคะคลอดที่บ้านแม่เกียงที่กรุงเทพนะคะ ติดท้องแม่เขามานี่แม่เขาแม่สมศรีนี่ แม่สมศรีสวยมากตอนนี้ ติดท้องแม่สมศรีมานะคะตระกูลผักนี่ก็ไม่ใช่แมวจรติดท้องมา ใช่ไหม ใช่ไหมลูก สามสี ดูดูดูนี่ พวกนี้แมวอดีตแมวจรทั้งนั้นเนี่ยดูเขาปั้น ปั้นปั้นปั้น บุญบุญ บุญบุญโอ้ดูหน้าสิลูก ดูหน้าตาสิ น่ารักมากเลยบุญบุญของแม่ลูกบุญบุญจ๋า จ้า โอ้ย หาปากกว้างเลย เนี่ยแม่ลูกแต่งตัวให้กัน แม่สมศรีสวยมากตอนนี้ตอนมาแรกๆนะนางผอมมากเลยนะคะตอนนี้นางสวยมาก เข้าสุกนอน ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยร้อนมากนะคะมัน เอ่อเหมือนกับจะเป็นหน้าหนาวแล้วนะคะ โอ้ยที่นอนกระจัดกระจายกันหมดเลยเหรอลูกฮะ หนูหนูทั้งหลาย กระจัดกระจายกันหมดเลย ฮะ นอนกัน อะไรเหรอ อะไรเหรอฮะมันยังไง เป็นยังไงลูกหืม หืม เป็นยังไง จ้า เดี๋ยวรอดูนางโตโตขึ้นกว่านี้อ้วนขึ้นกว่านี้นะคะนางจะสวยมากเนี่ยอยากออกยังไม่ออกลูกเพิ่งฉีดวัคซีนมา ให้ได้สัก สองเข็มค่อยออกอดทนอีกนิดนึง อยากให้ได้สักสองเข็มเพราะว่าถ้าหนูออกไปอ่ะลูกหนูก็จะออกตามไงไม่อยากปล่อยลูกหนูออกไป ให้ได้สักสองเข็มนะลูกนะอดทนอีกสักเดือนหนึ่งนะลูกนะ พากันอดทนอีกสักเดือนหนึ่งอดทนหน่อย อดทนอีกนะลูกอดทนหน่อยนะ นะ จ้าแม่รู้แล้วค่ะลูกอดทนนิดนึงเพื่อความปลอดภัยนะลูกนะ เพื่อความปลอดภัยอดทนเข็มเดียวเอาไม่อยู่นะลูกต้องสองเข็มนะ สองเข็มถึงจะเอาอยู่นะลูกรู้ไหม โอ้ยเด็กเล็กเด็กน้อย เด็กเล็กเด็กน้อยของแม่ อ่ะไปไหนละ <laughs> เด็กเล็กเด็กน้อยอดทนอีกนิดนึงลูก เพราะว่าช่วงนี้มันช่วงหน้าหนาวด้วยจะหนาวแล้วนะคะทีเนี้ยพวก หวัดหวัดแมวเนี่ยมันจะมากับหน้าหนาวกับหน้าฝน ที่บ้านแม่เกียงเนี่ย หวัดแมวจะมาหน้าหนาวกับหน้าฝนนะคะเพราะว่า แม่เกียงสังเกตดูเวลาหน้าฝนลูกจะเป็นหวัดเวลาหน้าหนาวลูกก็จะเป็นหวัดนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครเป็นอะไรนะแต่ว่า เอ่อต้องระวังนะคะ ระวังให้มากๆเลย ชุดที่สองแม่เกียงก็ยังไม่ได้ทำวัคซีนนะพอดียุ่งๆอยู่นะคะเดี๋ยวไว้เสร็จอะไรก่อนเนี่ยทำวัคซีนชุดที่สองชุดแรกทำไปแล้วนะคะก็เหลือชุดที่สองจะทำวัคซีนนะคะยังไม่ทำชุดในบ้านนะกลุ่มในบ้านนะคะเลยมาแล้วแหละแต่ว่าหมอบอกว่าเลยได้ไม่เป็นไรแต่ไม่ได้เลยนะจนเป็นปีก็ไม่เป็นไรนะคะแต่จริงๆมีหมอท่านหนึ่งบอกแม่เกียงไว้ว่า เลยสองปีก็ไม่เป็นไรนะคะพวกพวกวัคซีนคุณหมอบอกแม่เกียงหมอท่านหนึ่งบอกแม่เกียงมานะคะบอกว่าวัคซีนเลยเป็นปีก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราไม่ให้เลยขนาดนั้นเลยแค่หลักเดือนนะคะ ชุดที่สองก็เลยมาแต่ยังไม่ได้ทำนะลูกอดทนนิดนึงอดทนก่อน อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละห้องมันกว้างอยู่ลูกไม่ต้องออกไปไหนหรอกข้างนอกไม่มีอะไรมากหรอกก็แค่วิ่งไปวิ่งมา ดีไม่ดีทะเลาะกันอีกใช่ไหม ใช่ไหมลูกอืม ดูไอ้อ้วนนี่เนี่ยไอ้อ้วนน่ะไอ้อ้วนปลาทูตัวเบ้อเร่อเลยไอ้อ้วนปลาทูอ่ะไม่น่าเชื่อว่าปลาทูจะตัวใหญ่ขนาดนี้ แตงกวา แตงกวาเอ้ยเดี๋ยวแม่เอาพี่แซมออกก่อนนะเดี๋ยวพี่แซมออก พี่แซมลองออกไหมลูกลองออกไหมแตงกวามาพอดีมาแม่พาออกนะลูกนะ อ่ะลองดูสิลองดูสิอยู่กับแตงกวาโอ้ยพี่แซมกลัวนะคะทุกคน พี่แซมตัวใหญ่มากพี่แซมกลัว พี่แซมลูก เดี๋ยวค่อยจับเข้าห้องเขา มาทางนี้ลงมาไม่ต้องไป มาทางนี้มาพี่แซม พี่แซมลูกเข้าห้องห้องหนูอยู่ทางนี้ลูกห้องหนูอยู่ทางนี้ครับลูกพี่แซมครับ งงนะคะพี่แซมตัวใหญ่มากดูดูดู ตัวใหญ่มากเลย ดูนะ อืมไม่กลัวลูกไม่กลัวนะครับ ตัวใหญ่มาก ครับลูกไม่กลัวลูกไหนสำรวจดูสิ เอา ไหนลองสำรวจดูสิลูก สำรวจบ้านดูสิลูกเป็นไง ฮะ เออไม่กลัวละไม่กลัวละ สำรวจดมกลิ่นละ <laughs> กลิ่นกลิ่นมาฉี่ใส่กันของตั้งอยู่ก็ฉี่ใส่อ่ะปลาทูปลาทูอ่ะไปลูกไปไป เดี๋ยวสิว่าเขาจะเข้าห้องเขาไหม อ่ะไม่เข้าไม่เข้าวิ่งเลยห้องไป วิ่งเลยห้องอ่ะอ่ะเอาเข้าห้องไม่เรียบร้อยแล้วเข้าห้องแล้ว <laughs> เข้าห้องแล้วเหรอลูกเอ้ยมาลูกมา อือ อ๋อนิดหน่อยพอนะลูกนะเขายังไงเขาก็ชินห้องเขานะคะห้องนี้เพราะพี่แซมคงเป็นแมวที่ไม่ค่อยชอบเที่ยวเพราะว่าเขาอยู่ที่เดิมๆของเขาอ่ะที่เดิมของเขาอ่ะ เขาก็ไม่ใช่แมวเที่ยวนะคะ เขาคงอยู่ห้องนี้แหละให้อยู่ห้องนี้ไปนะคะอาจจะพาออกมาวิ่งบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะคะ นะลูกเนาะพี่แซม ครับลูกครับแม่รักพี่แซมนะครับลูก รักพี่แซมรักทุกๆคนเท่ากันในบ้านหลังนี้นะลูกนะ รักเท่าๆกันหมดนะลูกนะ อืมเด็กน้อยไปไหน เด็กน้อยอยู่นั่นอยู่นั่นแม่เขาอยู่นี่ จ๊ะเอ๋ โอ้ยไข่หวานมากินข้าวพี่แซมเหรอลูก กินอาหารพี่แซมเหรอลูก แม่ลูกก็อยากออกกัน อดทนอย่างนิดนึงนะลูกนะอดทนหน่อยนะ เอ้ พี่แซมเอ้ย นอนซะลูกนอนซะไม่กวนแล้วนะ ใบตาลคนสวยจ้าเอ๋รู้จักชื่อตัวเองด้วย <laughs> ใบตาลคนสวย สวยจริงๆโอ้ตะกร้ามันเล็กไปไหมลูกหืม ใบตาลตะกร้ามันเล็กไปไหมคะ ตะกร้าใหญ่ก็มีแต่ไม่นอนนอนตะกร้าเล็กเหรอคะ หืม นอนดีกว่าแม่อย่ามายุ่ง อ่ะนอนไปไม่กวนละ ดอกแก้วดอกแก้วคนสวยของแม่ มีแต่คนสวยๆใบเงิน สาวอบต มีโอ น้องพลอยตระกูลดำ <laughs> เอ้ยตระกูลดำ ตระกูลดำ <laughs> วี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 